เพ่งจิตรวมปราณปราณวารี กระบวนท่าที่หนึ่ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วง
ไปเที่ยวกันนะ
ไปเที่ยวกันนะ trip นี้เราก็อยู่กันที่
ทะเล
ทะเลชะอำนะฮะชะอำใต้เหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดข้ามตรงนี้ไปฝั่งนั้นก็จะเป็นชะอำเหนือ โอเค trip นี้ก็คือจะพามาเล่นน้ำนะฮะแล้วก็วันนี้ก๊อตจิมีดาบมาด้วยดาบพิฆาตอสูรมีดาบพิฆาตอสูรมาด้วยครับก๊อตจิจะใช้ท่าดาบอะไรมั่งดาบท่าอะไรมั่ง
สี่กระบวน
สี่กระบวนท่านะฮะโอเคเดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะเฉลยตอนท้ายนะว่ามีท่าอะไรบ้างนะ อ๋อ
เพ่งจิตรวมปราณปราณวารี กระบวนท่าที่หนึ่ง ดาบภาวารี
ดาพาวาลี
จ้า ไหนถอดปอกมาก่อนปอกมาให้ป้าก่อน ปราณวารีกระบวนท่าที่หนึ่ง
ดาพาวาลี
ย่า ย่าย่า
กระบวนท่าที่สอง กังหันน้ำ
กังหันน้ำเอียงดัดแป้ง
โอ้
กระบวนท่าที่สามกระแสน้ำไร่ลำ
ปานวาลี ขบวนท่าที่สามกระแสน้ำไล่ลำ
โอ้ อย่า
กระบวนท่าที่สี่ คลื่นน้ำ
คลื่นน้ำ
จ้าโอเคครับครบสี่ท่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำในน้ำเลยนะในน้ำทะเลเดี๋ยวเราจะไปฟันน้ำทะเลเลย
ท่าที่ห้าดูเหมือนจะเป็น
อ๋อมีท่าที่ห้าด้วยนะครับของแถม
กระบวนท่าที่ห้า หยาดฝนแห่งความเมตตา
ดาพาวาลี
กระบวนท่าที่สอง
กังหันน้ำเอียงดัดแป้ง
กระบวนท่าที่สาม
ปานวาลีขบวนท่าที่สามกระแสน้ำไล่ลำใหญ่
ไอ้จ้า กระบวนท่าที่สี่
ปานวาลีขบวนท่าที่สี่คลื่นน้ำ
เอาจ้า กระบวนท่าที่ห้า
ปานวาลีขบวนท่าที่ห้า
โอ้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูในน้ำทะเลนะว่ากระบวนท่ามันจะสวยขนาดไหน
แล้ว เส้นได้ช่องว่าง เพ่งจิตรวมปราณ ปราณวารี กระบวนท่าที่หก กระแสน้ำวน
ดาภาวาลี
ตอนนี้ขบวนท่าที่สองมาผ่านน้ำเองกันไป
กังหันน้ำ โอ้ ดัดแปลง
ตอนนี้ขบวนท่าที่สอง มาผ่านน้ำเอียงดันไป
เอากระบวนท่าที่สองกังหันน้ำเอียงดัดแปลงมาปราณวารีกระบวนท่าที่สาม
ขบวนท่าที่สามกระแสน้ำได้ครับ
กระแสน้ำไล่ลำนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันต้องมาฝึกในทะเลเราต้องไปบอกคันจิโร่ฝึกที่น้ำตกไม่ได้หรอกใช่ไหมเราต้องมาฝึกที่ทะเล เท่านั้นปราณวารีกระบวนท่าที่สี่ <laughs> น้ำซัดกระจาย
ต้องใช้ท่าแทงดาบที่เร็วที่สุด ใน10กระบวนท่าของเรา เพ่งจิตรวมปราณ ปราณวารี กระบวนท่าที่7หยดน้ำค้างสะท้อนผืนน้ำแบบโค้ง
ตอนนี้ขบวนที่หนึ่งดาภาวะเลย
เข้าตา
ตอนนี้ขบวนที่สองมาผ่านน้ำเอียงดันแป้ง
กังหันน้ำเอียงดัดแปลง
ตอนนี้ขบวนท่าที่สาม กระแสน้ำไล่ลำ ตอนนี้ขบวนท่าที่สามกระแสน้ำไล่ลำ ตอนนี้ขบวนท่าที่สี่
โอ้โหพูดถึงคลื่นน้ำคลื่นน้ำก็มาฮะ คลื่นน้ำ กระบวนท่าที่สี่คลื่นน้ำ
กระบวนท่าที่8สายน้ำตก เพ่งจิตรวมปราณ ปราณวารี กระบวนท่าที่9ละอองกระแสน้ำพลัก
นะฮะน้ำทะเลเค็มไหม น้ำทะเลเค็มมากไหม
เค็ม
ทำไมมันถึงเค็มอ่ะ
เร็วๆเชียว
ขึ้นแบบสูงมากอ่ะขึ้นเป็นเมตรอ่ะ มาเร็วมาเร็วเว้ยมาเร็ว นี่นะครับดูความแรงของคลื่น ว่ายังไงก็มาไม่ถึง โอ้ โหคลื่นใหญ่มากอ่ะ
ปราณวารี กระบวนท่าที่10สายน้ำไร้จุดจบ
คิดใจแล้วครับ ที่จะมาถึงได้ไหม โอ้ที่จะมาถึงได้ไหมเย้ มาถึงแล้ว
กระบวนท่าที่11ผิวน้ำสงบนิ่ง
โอ้ย ไม่ได้มาสองตัว มาแล้วไปตรงนี้ คิดว่าลูกวาดอะไรฮะ เป็นรูปอะไรฮะไม่รู้
8 เลข2เลข7
827นะฮะงวดต่อไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย
กดกระดิ่งให้น้องก๊อตด้วยนะครับและอย่าลืม ไปเที่ยวกันนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
ไปเล่นน้ำต่อกันเถอะ
ไปเล่นน้ำต่อกันเถอะ หมาม้าหนาวจะเย่แล้วไปเล่นน้ำต่อกันเถอะเอาไป ไปโดดน้ำพร้อมปะ1 2 3ไปเลย ไปเลยไปเลย 1